สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาทำหมูทอดนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็มาเตรียมนี่เลย ส่วนผสมแล้วก็นำมาโขลกให้เข้ากันนะครับ พริกไทย ตามด้วยกระเทียม สองอย่างพอนะ พอเสร็จแล้วเราก็มานำใส่ภาชนะที่เราจะมาผสม ใส่เกลือลงไป น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ต่อไปน้ำตาลปี๊บนิดนึง น้ำตาลทราย ผงนัว แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปนะครับ เพื่อจะให้หมูนุ่ม แล้วเสร็จแล้วก็ใส่นม ใส่นมลงไปเลยเพื่อนๆ นมจืด เสร็จแล้วเราก็เอาหมูที่เราล้างไว้แล้ว สไลด์ไว้ เราก็เอานำมาเลย นำมาคลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งได้หมดนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะทอดกันเลย ไม่ต้องไปกลับอะไรเขาเร็วนะ ตั้งไว้แล้วสักแป๊บหนึ่งพอเขาเริ่มสุกแล้วเรามากลับเขาเลย เห็นไหม เหลืองน่ากินเลย พอสุกแล้วเราก็เอาขึ้นใส่จานเลยเพื่อนๆ งีบใส่จานได้เลย นี่ร้อนๆ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ แล้วเราก็มาจัดจานผักแกล้มน้ำจิ้มนะครับ เป็นไงครับ น่ากินไหม ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ